เยือนถิ่นวัฒนธรรมลพบุรีในครั้งนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ และมีส่วนร่วมของครอบครัวในการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
จากกิจกรรมครั้งนี้ก็คาดว่าจะเป็นการจุดประกายนะคะการเรียนรู้แล้วก็การสืบสานมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ
ขาด้วยขาด้วยเอาช้าๆก่อนอย่าเพิ่งเร็วอย่าเพิ่งเร็วเรามี3เลเวลช้าๆด้วยมือขาด้วยนะคะมือขาด้วย Let's go เดินทางโดยสวัสดิภาพขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานด้วยค่ะ
เมืองละโวหรือที่เมืองลพบุรีนี้นะครับ ท่านจะให้จัดเลี้ยงราชทูตที่ตึกหลังนี้ สังเกตทรงยอดโค้งแหลมของประตูหน้าต่างเนี่ย เดิมมีคนบอกว่าเป็นศิลปะสไตล์ฝรั่งเศสแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับทรงโค้งแหลมนี่คือทรงของ สไตล์อิหร่านหรือเปอร์เซียในอดีตนะฮะ อาณาเขตของวัดเชิงท่ากินแนวกำแพงพระราชวังเข้าไปเกือบครึ่งแนวกำแพงพระราชวังนะครับ
เย้ และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดลพบุรีนะคะ เรามาอยู่ในการทำดินสอพองค่ะ ซึ่งดินสอพองนี้โอ้โห เห็นไหมคะว่ามันเป็นดินจริง ๆ ค่ะ เป็นดินมานะคะ ซึ่งเขาอะค่ะก็ได้มีการใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน คือไปรับดินมานะคะ จากต้นตออีกที่หนึ่งแล้วก็เอามาตากแดดค่ะ พอตากแดดเสร็จปุ๊บเขาก็จะทำการกรองนะคะ แล้วก็ตากแดดตรงนี้พอให้มันแห้งพอแห้งเสร็จปุ๊บก็ขึ้นรูปได้รูปเลย แล้วก็จะได้วัตถุดิบตรงนี้ แล้วก็ไปแปรรูปนะคะ ดินสอพองตรงนี้สามารถทำอะไรได้บ้างทำเครื่องสำอางต่างๆนะคะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยสวยมากยิ่งขึ้นทำยาสีฟันก็ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยอุดหนุนกันนะคะโอท็อปเลยค่ะของที่นี่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีกับดินสอพองวู้ฮู้ จ้า ได้สิ
ขีวันเกิด สิ่งประเสริฐใจหวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ
ใจต้องการ ประมาณนี้เลย ใช่เลย ต้องสวยขนาดนั้น ต้องหวานขนาดนี้ ทุกอย่างกำลังดี คนนี้ใช่เลย
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ ไม่มีความเหงา เข้ามาเข้ากันเพลงนี้คือเธอ ยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่ลง
เอาเอาดูให้ดีเขาลีลากันอย่าแย่อย่าเห็นเขาเต้นกันเสียวซ่าหัว โอ้โหโอ้โห อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไป จะได้สบาย
กอดแม่เลยกอดแม่ นี่พ่อกอดเลยค่ะ นี่ตบมือดังๆโอ้ ชิดชิดอีกเอาไม่เห็นหน้าใครเลยแล้วชิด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  โอ้โห
เรา ใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อิ่มใดๆโลกนี้
ช่วยกันร้องทั้งรถเลย
เราสามารถเรียนรู้ประเพณีวัฒนธรรมของทุกคนได้ จากการหันศีรษะจากการฝังของลุงพล ร่วมกับโครงกระดูกซึ่งสิ่งของที่พบตรงไหนนะครับ เราก็พบว่าถ้าเราดูจากชั้นดินนะชั้นดิน คือดูจากความลึกของชั้นดินนั่นแหละว่ามีการฝังศพอยู่กี่ยุคกี่สมัยก็เห็นว่า
ทุกท่าน เดินไปตามทางเลยฮะ
ฟันสัตว์ที่หน้าอกมีเขาสัตว์ขนาดใหญ่วางไว้เป็นเครื่องเส้นด้วย ที่นิ้วเท้านี่ใส่แหวนไม่น้อยกว่า10 วงนะ
ของเหมือนกับว่าเขาปั้นแล้ว
เอาเลยครับ
เพื่อจะร้อยเป็นแบบว่าสร้อยก็ได้
หรือว่ากระบอกไม้ไผ่ แต่ปัจจุบันเราเปลี่ยนแล้วกระบอกไม้ไผ่มันหายากก็เป็นท่อ PVC ท่ออลูมิเนียมเปิดเป็น
ลูกอ่ะอยากจะมีแขนทั้งสองข้างเหมือนคนอื่นๆเขา จะได้เอาไว้กอดแม่ไง มันคงจะอบอุ่นกว่าแขนข้างเดียวที่ต้นกล้ามีอยู่ ใช่ไหมจ๊ะแม่จ๋า
ต้นกล้า กอดของลูกน่ะ มันอยู่ที่หัวใจของลูกเอง ถึงลูกจะมี10 แขน หากกอดแม่แล้ว แต่ไม่ได้กอดด้วยหัวใจ มันก็คงจะไม่อบอุ่นหรอกจ้ะ รู้ไหม ลูกมีแขนข้างเดียว แต่ลูกกอดแม่ด้วยหัวใจ กอดด้วยความรัก
แม่ครับ
แขนแม่นี่ไง ที่จะแทนแขนของลูกได้
ในลองผ้าในสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
Ladies come around when we in town, ready to get down.
โรงเรียนปริยัติธรรมและโรงเรียนปฏิบัติธรรม
กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเห็นคุณค่า เพลงของย่าโมเขาได้มาแล้วครับย่าโมเอ๋ยเขาได้มากันวันนี้เขามากราบ
หมอเพลงโคราชไม่รุ่งไม่เรืองเพราะไม่มีเครื่องมาดุล
ดูเราเป็นเพลงโคราชสมัยเก่ากลัววัยรุ่นฟังไม่รู้
รับเลย
นี่อันชันใช่ไหมคะ
เอาดังกว่านี้ อ๋อมีออกงานครั้งแรกด้วยผู้ไทยจะเป็นเสื้อมอห้อมและแถบแดงแต่ตัวนี้จะเป็น เกาะอกชาวไทยยวนที่มีการทอกันเองนะคะสวมใส่เองเอาไว้ ออกงานแล้วก็สวมใส่ แล้วก็เข้าแลน
หิวหิว
ดูแต่ละท่านครอบครัวหรรษา น้องชายหรือว่าน้องสาวเราคะคิดว่าฝ่ายชายหรือฝ่าย สาวคะ เร็วสู้เร็วสู้เร็วเชียร์หน่อยเร็ว
เอา
เอ้ยเอ้ย
เอา
โอ้
เชิญครับเชิญทุกท่านนะครับครับ
เชิญเลยค่ะ
เด็กๆมาเลยเด็กๆมา
ครอบครัวหรรษา
ครอบครัวหรรษามาเลยสนุกสนานร่วมกัน
สื่อมวลชนจากทรูก็มารำได้นะคะ ก็เกียงค่ะถ่ายรูปไปรำไปได้ก็ได้อยู่ตรงไหนก็รำได้หมดนะคะ ร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทยแล้วก็วิถีไทยค่ะ
เราครอบครัวหรรษา
ใช่
เรารักษา
ยิ้มด้วยค่ะ
เชิญครับเชิญทุกท่านนะครับครับ
เชิญเลยค่ะ
เด็กๆมาเลยเด็กๆมาเด็กๆครอบครัวหรรษา
ครอบครัวหรรษา ครอบครัวหรรษา